ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอามื้อนี้แอดจะพา เอฟ ซี มา ติดตามแนวทางกันนะพี่น้อง เอฟ ซี กับ อ่า หวยรัฐบาลไทยกันต่อนะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่ง อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีย่ำเช้าๆกันนะครับพี่น้องหลังจากหวยออกนะครับมาตามต่องวดกันนะครับเด้อ อ่ะ ของวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม กรกฎาคมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สองห้าหกหกกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ของงวดวันที่หนึ่งเด้องวดที่หนึ่งนะครับผม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาด่วนครับนะแบบก้อนไผ่นะครับพี่น้องสูตรเดินแล้วรวยนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ๋อสูตรพิชิตความรวยนะครับ <laughs> ท่านโทษครับผม เอาสูตรนะครับผมเอาตัวใหญ่ๆจักหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี จะบ่เห็นกัน สูตรพิชิตความรวยนะครับพี่น้อง สูตรพิชิตความรวยเด้อนะครับผม อ่ะสูตรพิชิตความรวยมาแล้วครับผมมาแล้ว นะครับ อ่ะสูตรพิชิตความรวย นะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคยติดตามกันมาตลอดนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ของแอดนะครับขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับผม เป็นไดเนาะมานบ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะสูตรพิชิตความรวย เอาให้เบิ้งหลักฐานนะครับ หลักฐานวันที่สิบหกที่ผ่านมาคือตัวอย่างหรือหลักฐานนั่นแหละพี่น้อง อ่าของสูตรพิชิตความรวยเข่าบ่หรือไปจังใดมาจังใดกันพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกันครับ นี่ครับ เอฟ ซี คงจะเห็นกันแล้วเนาะพี่น้องในคลิปกันนะครับงวดที่ผ่านมา สูตรพิชิตความรวย อ่าเอาหกตัวมาตั้งกันนะครับก็ไล่ลงมาไล่ลงมา ก็เด่นที่สามนะครับเด่นที่สามนะครับผม ตัวเน้นครับพี่น้องแล้วก็สองบนสามล่างพี่น้องที่ครับผมเลขวิ่ง เขาทั้งสองตัวพี่น้องที่ครับผมนี่เห็นบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่นกันนะครับพี่น้องนี่ อ่ะ เห็นกันจ๊ะจ๊ะกันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับจับคู่นะครับจับคู่เพียงแต่เลขกำลังวันสามมาเท่านั้นพี่น้องขั้นมานี่ศูนย์สามกักคักพี่น้องสามศูนย์จับคู่เจ็ดสองบนตรงๆพี่น้องที่ครับผมนี่อ่ะขีดให้ซ้ำๆให้ชัดๆเจนกันครับพี่น้อง แต่แอดเน้นให้หกสามกับสามเก้ามาเข่าเจ็ดสอง เจ็ดสองบนตรงๆพี่น้องที่ครับผมนี่สูตรเดินเอาด้วย อ่ะคงจะโชคดีนะครับพี่น้อง นี่ครับแตกทั้งเลขวิ่งทั้งจับคู่ แตกบนล่างแตกระเบิดเถิดเทิงบ่มีบรรยะบรรยังครับพี่น้องสูตรนี่ อ่าของปูซีหาไฮแอดมานะครับพี่น้อง ก็ขอบุญกับคุณสูตรของปูนะครับผมแอดกับบ่ทิมปูดอกเพราะว่าเป็นสูตรของปูแอดก็ยังเคารพกาครูบาอาจารย์คือเก่าพี่น้องเนาะบ่ว่าเป็นสูตรของแอดดอกแต่ว่าเป็นสูตรของปูแต่ว่าแอดเป็นคนเอามาลงกันนะพี่น้องเนาะ อันนี้สูตรของแท้นะครับของปูซีหานะครับ เพราะว่าปูเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปต่างจังหวัดนะพี่น้องก็ได้ ทิ้งทวนเอาไว้แอดก็ มาเป็นสูตร ลงกันนะครับ สูตรพิชิตความรวยสูตรนี้ เดินดีตลอดพี่น้อง โดนโดนชีวิตหลุดนะครับแต่ว่าเลขวิ่งนี่แน่นอนนะครับสูตรนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เฮ็ดเป็นนะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นนะครับ เอา แตกบนแตกล่าง เลขวิ่ง เลขบนจับคู่เจ็ดสองบนตรงๆพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับอ่ะมาเบิ่งกันต่อพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อเด้อนะครับสูตรพิชิตความรวย ว่า อ่ะมาเบิ่งกันตั้งกันพี่น้อง เอาเลขหกตัวนะครับไม่พี่น้อง เอฟ ซี เลขหกตัว รางวัลที่หนึ่งนะครับหกตัวของเลขรางวัลที่หนึ่งที่ออกมานะครับ เอาสอง หก สี่ แปด เจ็ด สองเลขล่างออกสามศูนย์นะครับพี่น้อง นี่ครับเอามาตั้งกันพี่น้องมาตั้งกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะเข้าใจแล้วก็เคยเฮ็ดมานะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ บัดนี้ลากมาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาสองนี้มาตั้งกันนะพี่น้อง ลากมานะครับ ลากมากันมาลงกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะ ไปต่อกันพี่น้อง สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ เลขก็จะเป็นตัวเดิมอยู่แต่ว่า นะครับ สอง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดนะครับ แล้วก็มาต่อพี่น้องแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ งวดนี้ ให้พี่น้อง เอฟ ซี จับเอาตัวนี้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมจับเอาสองตัวท้ายนะครับสองตัวท้ายเป็นตัวเด่น งวดนี้เด่นตัวเก้าพี่น้อง เด่น นะครับ เด่นสอง กับสาม นะครับ แต่ว่าแอดจะฟันให้ที่ตัวนี้พี่น้องพี่ครับผม เด่นสองกับสาม เอาสองไปตัวเดียวแข็งๆพี่น้องงวดนี้นะครับ แต่นะครับแต่มีเลขมาตัดกันพี่น้องกำลังวันนะครับ งวดที่มานี่ออกวันเสาร์วันที่หนึ่งวันเสาร์กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ เอากำลังวันมาตัดเลขดับอ่าเลขที่บ่มาในกำลังวันพี่น้องที่ครับผมมีตัวใดเนี่ยอ่ะมาเบิ่งกันนะครับ วันเสาร์นะครับผม วันเสาร์ อ่ะหนึ่ง สองบ่มีเอาสองบ่มีคือให้เด่นนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ เอาสองบ่มีคือให้เด่น <laughs> เอาเปลี่ยนเป็นเด่นสามก็แล้วกันเอาสามรถพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะเด็กกำลังวันบ่มีบ่มีสองนะครับ สามมีนะครับ สองบ่มี สี่มีนะครับ ห้าห้าไม่มานะครับ ห้าไม่มีนะครับตัดออกนะครับ กับ เก้าเก้ากับบ่มีครับผมอ่ะตัดออกสามตัวนะครับพี่น้องเด็กกำลังวันบ่มี นี่สูตรของปูสีหาเด้อพี่น้องปูสีหาแต่ว่าแอดเป็นคนเอามาลงนะครับเพราะว่า ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ให้สูตรแอดมานะครับกับว่าเริ่มพระคุณของปูกันดอกเนาะแต่ว่า อ่ะ แอดก็ยังบอกว่าเป็นสูตรของแอดก็เป็นสูตรของปูคือเก่าแต่ว่าแอดเป็นคนลงเด้อพี่น้องอ่ะเข้าใจกันนะ เอาทีนี้มาเบิ่งกันพี่น้องจับคู่กันนะครับ งวดที่แล้วสองยังอยู่งวดนี้สองหายไปนะครับผม สองหายไป แอดจะ เมื่อเมื่อสองดับนะครับสองดับ เอาบ่เอาพี่น้องซี่ครับผมบ่เอาตัวนี้นะครับบ่เอาสอง เอาแปดนะครับเอาแปดตัวนี้มาแทนนะครับ แปดนะครับแปดเป็นเลขเด่นนะครับ เด่นแปดกับสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับเพราะว่าก็ได้กำลังวันโมมี่นะครับสอง เอาแปดตัวนี้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่ครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี จับเอาสองตัวนี้นะครับมาเป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัววิ่งนะครับ ตัวนี้ว่าเอาเด้อพี่น้องเด้อหาออกนะครับพี่น้องแอดบ่ทันได้เบิ่งกำลังวันเขียนไปก่อนเพราะว่ามันตื่นเต้นพี่น้องเข่านะครับ <laughs> สูตรของปูนี่เข่ากันนะครับเป็นสูตรพิชิตความรวยแตกเลขวิ่งเลข จับคู่นะครับ พี่น้องได้เบิ่งคลิปก็คงจะเข้าใจแล้วก็เห็นกันโชคดีโชคมานกันอยู่ดอกเนาะ ได้แต่เบิ่งซื่อๆกับบ่มานนี่พี่น้อง นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งจับคู่นะครับจะจับคู่ให้หกคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ให้หกคู่ ข้างขึ้นงวดนี้วันเสาร์ข้างขึ้น นะครับ ก็จะเป็น สามเจ็ด สามหก นะครับ สามหก นะครับ สามสี่สามสาม สามสี่สามสามเอาสามหนึ่งนะครับ มันออกไปแล้วสามศูนย์เอาสามหนึ่งแทน <laughs> นะครับพี่น้อง ได้หกคู่ นะครับ ปัจที่นี่แปดนะครับ นะครับนี่ครับแปดสอง จับขึ้นไปที่เลยพี่น้อง ถ้าข้างข้างแรมก็ต้องจับลงข้างขึ้นจับขึ้นนะพี่น้อง แปดสอง นะครับ แปดหก นะแปดเจ็ดนะครับพี่น้อง นี่คือสูตรพิชิตความรวยนะครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้พี่น้องที่นี่เอาไปเฮ็ดกันนะครับบ่แพงสูตรแบ่งปันสูตรกันนะครับ สูตรพิชิตความรวย นะครับ นี่ครับแตกนะครับงวดที่แล้วไอ้วิ่งสองกับสามแตก ต้นบนข้างล่างนะครับสองบนสามล่าง จับคู่เจ็ดสองเข้าตรงๆพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือสูตรพิชิตความรวยนะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นนะพี่น้องเนาะอ่ะ ถ้าบ่มีสูตรกำลังวัน นะครับกะบ่เป็นหยังพี่น้องจับเอาให้นี่ก็ได้วิ่งกันได้หันนะครับ อ่ะขอให้โชคหมานกันครับผมต่องวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสูตรพิชิตความรวยครับ